สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับวันนี้ผมยังไม่มีครับสิแกงไข่ซุปพี่น้องกินครับวันนี้ครับเบิ้งหมอเดือดครับ ครับหมอเดือดครับแกงไข่ใส่หมูครับพี่น้องครับผักนี่ว่าจะเป็นผักหนึ่ง ผักที่หาในชุมชนเฮาครับพี่น้องครับหนึ่ง ผักซี่ครับ ผักซี่บักบวบ เขือ อ่าแล้วก็ยอด ยอดผักกัน อีหยังก่อน <laughs> ยอดผักอีหยังก่อนครับพี่น้องครับ ยอดผักหวานเออเอ้ย ผักหวานครับเอา คนบอกว่ากินร้อน ให้กินผู้เดียวครับ อ่ะแกงไข่คืออะไรพี่น้องครับ ยุ่งเสียครับพี่น้องครับอยู่แบบพอเพียงครับ ห้ามไปใส่ครับวันนี้ครับ แต่ว่าห้ามไปใส่ครับกินเขาครับ กินเขาอยู่บ้านครับห้ามไปใส่ห้ามออกนอกบ้านไว้ครับเอา วันนี้มันมีออมไข่ครับพี่น้องครับ เอาสามสี่คนกินผู้ละฟองก็พอ เอา ครับ ข้าวเหนียวครับพี่น้องครับจินหลอด มาจินหลอดมาก แกงไข่ครับพี่น้องครับ แกงไข่ใส่ผักหวานครับบันครับ เสียบ หม้อเดือดๆครับบันครับเนาะ เอ้ย จริงครับกินแบบอีสานเนาะครับ ห้ามไปใส่ครับช่วงนี้ครับ เป็นกักตัวอยู่บ้านครับ สิบสี่มื้อครับห้ามไปใส่ไป เฝ้าเบิ่งอาการครับอยู่บ้านกรุงเทพก็ได้ ห้ามจริงๆไปใส่พวกนี้บ่มีก็บ่ไปใส่ครับเฝ้าวิไลกันครับ <laughs> เอาแซ่บชิมเบิ่ง หอนครับ สิรอดครับพี่น้องครับ สิรอดเองครับ เนื้องดดิบช่วงนี้ไปกินซุปครับ อ๋อมันเขาก็สิรอดก็ได้ครับ อืม แบบวิธีสารทอดกินง่ายๆครับ กินง่ายอยู่ง่าย แกงไก่พี่น้องครับ แกงไก่ใส่ผักครับ หอนครับ ช่วงช่วงปิดเทอมครับพี่น้องครับช่วงช่วงปิดเทอมให้นักสาวในโรงเรียนเจ้าพูดต้องมาเฮ็ดคะแนนตัดเกรดให้น้องเจ้ากัน ส่งเกียรติเพิ่นก็เสร็จหยุดอยู่ครับพี่น้องครับเพิ่นหยุดแล้วแต่ว่าภารกิจมันยังมีครับส่งเกียรติเจ้ากันส่งคะแนนเจ้ากันครับ มันยังหาวุฒิที่จำสองเปอร์เซ็นต์ เอกสารให้ลูกศิษย์ครับ อยู่เท่ากันยังไงก็มาติดต่องานอยู่ครับ มาหามไปใส่ครับช่วงนี้ครับให้กักตัวอยู่บ้าน ให้กินข้าวกับครอบครัว ไม่ว่ามีครับ อยู่ผู้เดียวครับเหมือนครับ อัดคะแนนนิดหน่อยอยู่ครับ แก้กิจกรรมน้ำความครับ ห้างในขุดหลุมอยู่มื้อนี้ <laughs> บางคนสิบ่ผ่านครับ มาแซ่บๆครับ ผักหวานก็มีครับนี่คือดอกผักหวาน นี่คือดอกผักหวานบ้านเฮาครับ เออ อ่ะ หมุนเลย นี่ครับมันแบบยังไง มันไปหาคือไข่ไก่ครับไปกินเพื่อนเลย มาครับ ทำยังไงครับพี่น้องครับ นี่คือ ของหวานครับ ของหวานครับพี่น้องครับ นอนครับพี่น้องครับ ฮะเห็นกันครับ แบบแซ่บ แล้วก็แซ่บมากินพวกมันมีครับ การผักหวานนี่มันมันมันครับพี่น้องครับยำแบบมันเลย มันมันครับหวาน เออ ครับพี่น้องครับ แซ่บเหมือนกัน จากนั้นก็ฝากพี่น้องทุกคนทุกคนครับฝากติดตามช่องพ่อใหญ่อูมามิน้ำเด้อครับพี่น้องครับช่อง อูมามิ Official ครับพี่น้องครับยัง มีอะไรคือเก่าครับส่วนเนื้อดิบการกินดิบเป็นยังเข้ากับงดไปสักวันครับพี่น้องครับเป็นห่วงสุขภาพของกัน กินทุกสุกเลยครับพี่น้องครับกินสุกกินอาหารร้อนๆช้อนกลางเนี่ยครับพี่น้องครับ ครับ ให้ผู้เดียวเลย ความไข่ ทอดหมูครับพี่น้องครับ มาครับ โอ้ย แซ่บครับฮ้อน นี่ครับ มาพี่น้องครับแซ่บๆครับ ฝากพี่น้องทุกคนทุกคนครับติดตามเพจมามี ยังไงก็ถือใจกับกดแชร์กดไลค์ทำไหนนะครับเด้อนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองบ่ปกติครับพี่น้องครับ การแพร่ระบาดของเชื้อโรคหลายภาคเราต้อง ป้องกันเจ้าของดีที่สุดครับพี่น้องครับ ป้องกันเจ้าของดีที่สุด ดูแลตัวไผตัวมัน เบิ่งเจ้าของครับ <laughs> เฝ้าเบิ่งอาการเจ้าของดีที่สุดครับ อย่าจะขาด แล้วครับมันจำบัน
ครับ
ครับพี่น้องครับแซ่บเหมือนกันครับกับพี่น้องมามีตอนเที่ยงครับ กินข้าวอยู่ต้องทำงานครับ กินนอนๆครับ นี่ครับวิธีสารครับกินแบบบ้านๆครับ นี่ก็ต้น ผักหวานครับ เก็บอยู่หลังบ้านครับ ผักหวานเก็บอยู่หลังบ้านบวกอยู่หลังบ้านครับเก็บออมครับ ไข่ของหวานใส่ไข่ ใส่หมูจักหน่อย แล้วครับ เฮ้ยห่อนครับ ทั้งอย่างทั้งอย่าง กินข้าวผู้เดียวครับทีมงานบ่อยู่ครับนะครับบ่ว่างครับ กักตัวไผกักตัวมันอยู่ไผอยู่มัน คนละหมองครับเหมือนครับเอา แซ่บครับ ครับแซ่บ กินแล้วไม่ได้หรอกครับพี่น้องครับกินทำอิ่ม <laughs> บ้านยังอ้วนล่ะ ลดหุ่นอยู่ครับพี่น้องครับ อันนี้ครับฝากพี่น้องทุกคนครับติดตามพญามีน้ำนะครับฝากกดแชร์กดไลค์น้ำนะนะครับฝากด้วยนะครับอูมิ Official ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พญามีเอากล่าวคำว่า สวัสดีนะครับครับ